สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาแนะนำ พืชสมุนไพรอีกหนึ่งชนิดที่สามารถกำจัดหนอน และแมลงต่างๆที่มารบกวนต้นไม้ได้ครับ นี่ก็เป็นขมิ้นชันเพราะคนโบราณสมัยก่อนจะใช้ขมิ้นชันในการ กำจัดศัตรูพืช ขมิ้นชันหนึ่งช้อนผสมน้ำห้าลิตร เขย่าให้เข้ากันครับ เขย่าให้เข้ากันแล้วก็ฉีดให้โชกให้ลงไปลึกถึงโคนต้นไม้ มันจะมีหนอนอยู่ในโคนต้นไม้และในใบครับต้องฉีดให้โชกเลยครับ ถ้าเป็นน้ำสิบลิตรก็จะใช้ขมิ้นชันประมาณสองช้อน คนให้เข้ากัน เนี่ยครับอย่างอย่างนี้ครับต้นมะเขือเนี่ยครับจะมีใบ จะแมลงจะมากินใบ จะมีหนอนที่โคนต้น เพราะฉะนั้นเราต้องรดให้ชุ่มชื้นเลยครับรดให้ชุ่มเลย เจ็ดวันรดทีรดสักสองครั้งก็จะ ตายหมดแล้วครับพวกหนอนและแมลงต่างๆนะฮะ เพราะใน ขมิ้นชันก็จะมีสารเฮคูมีน สารเฮคูมีนตัวนี้ก็จะช่วยฆ่าแมลงต่างๆได้พวกหนอนพวกแมลงหนอนพวกเพี้ยพวกอะไรต่างๆได้ครับเนี่ยครับ เวลาลดเราต้องลดให้โชกไปถึงโคนต้นเลยนะ